ใจหายว่าราคาทองคำวันนี้ดิ่งลงเหว สี่ร้อยห้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรีบเทขาย เพราะมีอะไรมากกว่านั้นที่เราต้องรู้ มาเจาะลึกทุกปัจจัยที่ทำให้ราคาทองผันผวน พร้อมวิเคราะห์แนวโน้มในอนาคตไปด้วยกัน วันนี้ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคาทองคำในประเทศทำเอาหลายคนตกใจ เพราะปรับตัวลดลงถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเทียบกับราคาปิดเมื่อวานนี้ โดยราคาทองรูปพรรณณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบสามนาทีตามข้อมูลจากสมาคมค้าทองคำขยับลงมาอยู่ที่บาทละ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เราจะมาไขข้อสงสัยนี้ไปพร้อมๆกัน สำหรับราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในประเทศมีราคาดังนี้ รับซื้อบาทละ หกหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสี่พันสามร้อย บาท นี่เป็นราคาตามประกาศครั้งที่ ห้า ประจำวันนี้ ซึ่งราคาทองคำมีการปรับขึ้นลงหลายครั้งในหนึ่งวันทำให้ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีราคาดังนี้ รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ในขณะที่ราคาทองคำในตลาดโลก Gold Spot อยู่ที่ สี่พันสองร้อยสองจุดศูนย์ศูนย์ เหรียญสหรัฐ ต่อออนราคาทองคำตลาดโลกก็มีผลต่อราคาทองคำในประเทศของเราเช่นกัน ฮั่วเซ่งเฮง เอช เอส เอช สถาบันวิเคราะห์ทองคำชื่อดัง ได้วิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำเช้าวันนี้ว่า ราคาทองคำโลกปรับตัวขึ้นเล็กน้อย สาเหตุหลักมาจากการที่ตลาด ซี เอ็ม อี FedWatch คาดการณ์ว่า ธนาคารกลางสหรัฐ เฟด อาจจะลดอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนธันวาคมนี้ โดยปรับลดความน่าจะเป็นลงเหลือ ห้าสิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม หกสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ การคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยมีผลต่อความน่าสนใจของทองคำ เพราะทองคำมักจะน่าสนใจมากขึ้นเมื่อดอกเบี้ยต่ำ แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความขัดแย้ง ในขณะที่ตลาดคาดหวังการลดดอกเบี้ยบอนด์ยิลด์สหรัฐ อายุ สิบ ปีกลับปรับตัวขึ้นเล็กน้อยสู่ระดับ สี่จุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ จาก สี่จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ สาเหตุมาจากการที่ประธานเฟดสาขาแอตแลนตาและบอสตัน ซึ่งมีสิทธิ์ในการลงมติเรื่องดอกเบี้ยในปีนี้ได้แสดงความเห็นว่าเฟดควรจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ก่อนในเดือนธันวาคม เพราะการทำให้เงินเฟ้อลดลงสู่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ มีความสำคัญมากกว่าการแก้ปัญหาตลาดแรงงาน ที่อาจจะอ่อนแอลงความเห็นนี้สอดคล้องกับท่าทีของนายเจอโรม พาวเวล ประธานเฟดที่แสดงความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยในกอ หาระประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อปลายเดือนตุลาคม และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามแม้ว่าเฟดจะยังไม่ส่งสัญญาณชัดเจน เรื่องการลดดอกเบี้ยแต่ดัชนีค่าเงินดอลลาร์ ดี เอ็กซ์ วาย กลับปรับตัวลงต่อเนื่องเป็นวันที่ เจ็ด สู่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดสองสอง หน่วย จาก หนึ่งร้อยจุดหนึ่งหก หน่วยการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์มักจะส่งผลดีต่อราคาทองคำ นอกจากนี้ยังมีความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐเกี่ยวกับงบประมาณของรัฐบาลกฎหมายงบประมาณชั่วคราวที่ออกมาครอบคลุมเพียง สาม ใน สิบสอง ส่วนที่สภาคองเกรสอนุมัติในแต่ละปีหากไม่สามารถอนุมัติอีก เก้า ส่วนได้ภายในวันที่ สามสิบ มกราคมอาจเกิดภาวะชัตดาวน์ ชัตดาวน์อีกครั้งนอกจากนี้งบประมาณประกันสุขภาพที่พรรคเดโมแครตเรียกร้องก็ยังไม่ได้รับการอนุมัติ ซึ่งความไม่แน่นอนเหล่านี้ก็ส่งผลต่อราคาทองคำด้วย ในส่วนของกองทุน เอส พี ดี อาร์ Gold Trust ซึ่งเป็นกองทุนทองคำที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ซื้อทองคำเพิ่ม สองจุดสองเก้า ตันทำให้ยอดรวมสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบแปดจุดเก้าสาม ตันการที่กองทุนใหญ่ซื้อทองคำเพิ่มก็เป็นสัญญาณบวกต่อราคาทองคำเช่นกัน สรุปราคาทองคำวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประกาศครั้งที่ ห้า ทองแท่ง รับซื้อบาทละ หกหมื่นสี่พันสองร้อย บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นสี่พันสามร้อย บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ บาท ขายออกบาทละ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท ราคารายละเอียดตามประกาศแต่ละครั้ง ประกาศครั้งที่ สี่ ทองแท่ง รับซื้อ หกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ขายออก หกหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณ รับซื้อ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบเก้าจุดสี่แปด ขายออก หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ประกาศครั้งที่ สาม ทองแท่ง รับซื้อ หกหมื่นสี่พันสองร้อย ขายออก หกหมื่นสี่พันสามร้อย ทองรูปพรรณ รับซื้อ หกหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ขายออก หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย ประกาศครั้งที่สอง ทองแท่ง รับซื้อ หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ขายออก หกหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณ รับซื้อ หกหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบแปดจุดห้าสอง ขายออก หกหมื่นห้าพันห้าสิบ ประกาศครั้งที่หนึ่ง ทองแท่ง รับซื้อ หกหมื่นสี่พันห้าสิบ ขายออก หกหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณ รับซื้อ หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสองจุดสี่ ขายออก หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบ ท้ายที่สุดแล้วคุณคิดว่าราคาทองคำจะขึ้นหรือลงปัจจัยอะไรที่คุณคิดว่าจะมีผลกระทบมากที่สุด มาร่วมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันได้ในช่องคอมเมนต์นะครับ บางคนอาจมองว่าเฟดจะลดดอกเบี้ยจริงๆ และทองคำจะพุ่งสูงขึ้น แต่บางคนอาจคิดว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่ง และทองคำอาจจะยังไม่น่าสนใจเท่าที่ควรคุณล่ะคิดเห็นอย่างไร แชร์ความคิดเห็นของคุณได้เลย